ครับ งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญ อยากแต่งอย่างเขาละเกิน หากเชิญที่ยังไร คู่ อวยพรบ่าวสาวแล้วให้เขาแอบมีคนสู้ ตัวเราไม่รู้ จะเจอเนื้อคู่ วันไหน
แต่เสียงเหมือนนะ
สู้งานสร้างตัวหวังมีครอบครัวสักวัน
เสียงแกเหมือนอยู่
ปัจจัยที่เขา มีกันก็สรรหามาจนได้ บางทีสับสน ว่าทนทำไป ทำไม เพราะไม่มีใคร ตรงใจมาเป็นเจ้า สาว ช่วยงานทุกคราว ก็เหงาหัวใจทุกครั้ง ใกล้ความจริงบ้างก็ไปนั่งเป็นเพื่อน เจ้าบ่าวรักของชำรวย ไปเจ็บจีชิ้นแล้วเรา แอบยิ้มกับเงา กี่หนาวก็เฝ้า
ใช่ใช่
คอยฟัง
เขาก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วเขากำลังเพิ่งสอนเซลล์เดียวอยู่พี่ยังไม่ถึงสองเซลล์
งานแต่ง ใครๆเราได้เป็นเกียรติทุกงาน
เขายังสอนเซลล์เดียวอยู่ยังไม่ถึงสองเซลล์
สิ่งที่เฝ้าหวัง
เขาค่อยๆไปอ่ะเหมือนพื้นฐานเอกอนุบาลอ่ะ
มานาน ก็คืองานของตัวเองบ้าง
ใช่
พอมีชื่อตน
นี่ก็รอเข้าห้องเรียนกันอยู่ข้างหน้า
ยิ้มบนบัตรเชิญสักครั้ง
ใช่รออยู่ข้างหน้า
กี่สาวร่วมทาง
สอบเพิ่งปิดเมื่อกี้เนี่ยปิดกันหมด
บอกรักน้ำสั่ง สักคู่
อ่าครับพี่
จบแล้วครับพี่
จบแล้วนะเอาไงขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยดิ
ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับแต่เสียดายบุคลิกไม่ค่อยดีนิดหน่อย
มีนิ้วด้วยนะ